ใช่แตงกวาไปพักรีสอร์ทกันเถอะ
ไปสิ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้จะมาพักสองห้องค่ะ
เชิญกดตังค์ตรงนู้นได้เลยครับ
มาแตงกวามาเลือกห้อง
เลือกคนเดียวก็พอนะครับถ้ามาสองคนนะครับ
คนละห้องเลย โอเคค่ะ เลือกห้องที่ห้าละกัน
ห้องที่สี่
เออห้องใกล้กันเลยแตง นี่ค่ะคุณพี่
โอเคครับแป๊บเดี๋ยวผมเช็คบิลนะครับ แป๊บนึงนะ
ไม่เอา
ห้ากับสี่นะ
อ้าวทำไมได้แค่ห้าคนเดียวครับ คนหนึ่งไม่ได้เอาบัตรมาแล้วครับ
มันไม่ออกครับ
อ๋อได้รวมกันก็ได้ครับห้องอยู่ด้วยกันก็ได้ครับ
นอนห้องเดียวกัน
โอเคครับเรียบร้อยครับ
ฮ่าแตงกวาไปหาอะไรกินกัน
ไป ไปกัน
นี่มีของกินมากมายเลย
วันนี้จะรับอะไรดีครับ
มีหูปลาฉลามทอดไหมคะ มีหูปลาฉลามทอดไหมคะ
ไม่มีครับ
เอาผลไม้ก็ได้ค่ะ
เอาอะไรดีครับ
เอาแตงโมค่ะ
แตงโมนะครับ นี่ครับ
พี่ง่วงนอนแล้วอ่ะไปพักกันไหม
ไปสิไปสิ
โอเค
โอเค
เออวันนี้เหนื่อยกว่าจะเก่งแล้ว เออคุณรู้ไหมว่าวันนี้ เอปัทไทยเพื่อนเป็นเรื่องเป็นสา
โอ้ โห
ถ้ามึงจะอย่างกูอย่างเงี้ยมึงไปไกลๆเลย ไปไกลๆเลย ไปที่แก
เอ้าอุ้ยคุณเป็นอะไรอะครับ
เขาเลยเขาไล่กูออกไป กลับบ้าน
อ๋อแล้ว แล้วคุณมีตังค์จะซื้ออะไรไหมเนี่ย
มีแค่150 บาทอ่ะ
อ๋อมีแค่150 บาทเองเหรอผมมีบริการแนะนำด้วยนะครับ
อะไรเหรอคะ
อ้าวเป็นบริการMARUSHOP กด Robux ระบบกลุ่มหรือว่าระบบ ID Pass แล้วก็มีบริการกดออสตาด้วย แล้วก็มีบริการอย่างอื่นอีกมากมาย
ขอบคุณนะคะ
คุณครับคุณครับ
อะอะไรคะ
เอ่มจะไปห้องไหนเหรอครับ
จะไปพักค่ะห้องห้ากับห้อง ห้าอย่างเดียวค่ะ
โอเคครับงั้นตามผมมาได้เลยครับ
เร็วๆหน่อย
นี่ครับถึงห้องพักคุณแล้วครับ มีอะไรให้ผมช่วยยกไหมครับใช้คีย์การ์ดไอ้นี่เลยครับ
อ๋อค่ะ
เข้าห้องมาได้เลยครับ โอเคครับ เลยครับนั้นเดี๋ยวก็ถ้ามีอะไรก็สอบถามผมได้ครับ เดี๋ยวผมต้องไปทำงานก่อนแล้วครับ
ค่ะ เฮ้ย